ในหมู่บ้านชายเขาเป็นพื้นที่ดินดำน้ำชุ่ม ทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ทั้งสัตว์ป่าและผักตามฤดูกาล หมู่บ้านทุ่งดอนยาง เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก มีอยู่ด้วยกันราวยี่สิบกว่าหลังคาเรือน ปกครองกันแบบดั้งเดิม ถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ได้ขึ้นอยู่กลมกับการปกครอง ด้วยเพราะว่าอยู่ห่างไกลความเจริญ ทั้งถนนดำและยานพาหนะที่ยากจะเข้าถึงหลังฝนเมษาได้ตกลงมา ชาวบ้านต่างก็ออกไปเตรียมแปลงสำหรับการเพาะปลูก เพียงไม่นานหลังจากนั้นไม่กี่วัน ต้นพืชอ่อนก็ขึ้นเขียวขจี ยามเมื่อต้องลมเป็นระลอกคลื่นสวยงาม ทำให้ทุกคนมีความหวังว่าผลผลิตปีนี้คงจะต้องดีมากแน่ๆ แต่ทว่าความหวังของทุกคนก็ถูกทำลายไปโดยสิ้น เมื่อรุ่งเช้าชาวบ้านต่างก็ไปดูไร่สวนของตนเอง บ้างก็จะไปดายหญ้า บ้างก็จะไปพรวนดิน แต่แล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า คือการเหยียบย่ำและกัดกินต้นอ่อนของพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ถั่วลิสง แม้แต่ข้าวไร่ ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ทุกคนจึงได้รีบมาที่บ้านพ่อเฒ่าบุญตา พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า แย่แล้ว ช่วยด้วย เกิดเรื่องใหญ่แล้วหมู หมูมันออกมากินพืชไร่ของเราหมด พืชได้รับความเสียหาย ทั้งที่กำลังงอกงาม จริงหรือวะ ไปไป ไปดูกัน พ่อเฒ่าบุญตาจึงได้ตามทุกคนไปยังไร่ท้ายหมู่บ้าน ปรากฏว่าเป็นรอยเหยียบย่ำของสัตว์เท้ากีบที่มีขนาดใหญ่ เราต้องมาดักซุ่มยิงมันแล้วละ ไม่เช่นนั้นจะสร้างความเสียหายให้พวกเราไม่หยุด คืนนี้มันก็จะต้องลงมาอีกแน่ลำพังพวกเราคิดว่าก็คงจะจัดการมันได้ไม่ยาก พวกเอ็งที่มีปืน เดี๋ยวเย็นนี้ก่อนตะวันตกดินไปเจอข้าที่บ้าน หลังจากที่คุยและวางแผนกันแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไปเตรียมตัว พอใกล้สิ้นแสงตะวัน ทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่บ้านพ่อเฒ่าบุญตา มีลูกบ้านผู้ชายจำนวนเจ็ดคน พร้อมกับอาวุธปืนแก๊ปคาบศิลาในสมัยนั้นสิ่งที่จับต้องได้สำหรับคนปกติธรรมดาที่ไม่ใช่พราน แต่สำหรับพรานและคนที่มีกำลังซื้อ ก็จะใช้ลูกซองเดี่ยว อย่างเช่นของพ่อเฒ่าบุญตาที่ใช้ในเวลานี้ เมื่อเดินทางไปถึงก็ดักซุ่มกันตรงทางที่มันเดินออกมาจากป่า ทั้งหมดซึ่งปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้ที่เรียงรายกันคนละต้นหรือสองคนต้นที่อยู่ในฝั่งเดียวกันถ้าเกิดอยู่สองฟากฝั่งแล้วล่ะก็ เกรงว่ากระสุนจะโดนพวกเดียวกันจนได้รับบาดเจ็บ คืนนี้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่ลอยเด่นอยู่กลางฟากฟ้าแต่ไม่ได้ส่งแสงสว่างลงมาสู่พื้นพระสุธาด้วยเพราะมีแสงเพียงน้อยนิด บนท้องฟ้าที่มีแค่ดาวแพรวพราวระยิบระยับแต่เสียงแมลงไพรนั้นกลับเงียบสงัดราวกับว่าถูกสะกดด้วยสัตว์ร้ายตบะกล้าบรรยากาศก็ช่างน่าอึดอัดไม่มีแม้กระทั่งลมที่จะพัดผ่าน มันก็แค่หมูป่าไม่น่าเป็นไปได้ว่ามันจะสะกดป่าได้ถึงขนาดนี้ พ่อเฒ่าบุญตาว่าเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเกือบสองชั่วโมงที่ทุกคนปีนป่ายขึ้นไปอยู่บนต้นไม้และในที่สุดสิ่งที่ทำให้ทุกคนยิ้มออกมาได้นั่นก็คือเสียงฝีเท้าของสัตว์เท้ากีบที่กำลังเดินใกล้เข้ามาพร้อมกับการพ่นลมหายใจและมีเสียงที่ออกมาจากจมูกเบาๆตามปกตินิสัยของสัตว์ประเภทนี้ไม่นานนักทุกคนก็ได้กลิ่นแต่ต้องประหลาดใจในกลิ่นสาบที่โชยมา กลิ่นนั้นมันคล้ายๆกับกลิ่นเสือโคร่งลายพาดกลอนแต่สาบานได้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมันคือเสียงของหมูป่าจังหวะการก้าวเดินเสียงฝีเท้าของมันไม่ใช่เสียงฝีเท้าเสือถึงแม้ว่าผู้คนเหล่านั้นไม่ใช่เป็นพรานแต่ก็อยู่ชายป่าหากินอยู่กับป่าก็พอจะรู้อยู่บ้างถึงอุปนิสัยและเสียงของมันเสียงแหวกของหญ้าก็ดังใกล้เข้ามาแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องเย็นวาบกายสถานนั้นก็คือดวงไฟสีแดงเล็กสองดวงสูงขึ้นมาจากพื้นราวเมตรไฟฉายเจ็ดกระบอกซาชีขึ้นไปบนยอดไม้ก่อนที่จะค่อยลดมันลงมาพร้อมกับปากระบอกปืนที่วาดไปยังต้นเสียงแต่แล้วก็ทำเอาทุกคนใจหายวาบหมูโทนตัวใหญ่เกือบเท่าลูกวัวยืนจังก้าแงนมองขึ้นมาเขี้ยวของมันเหลืองยาวและแหลมงงตรงระหว่างสองตาตรงนั้นมีขมวดก้อนขนขนาดใหญ่เกือบเท่ากำปั้นมองเห็นได้อย่างชัดเจน นั่นมันคือช้องหมูนี่ ทั้งหมดเหนี่ยวไกลออกไปพร้อมๆกันอย่างไม่ได้นัดหมายแต่ทว่าได้ยินแค่เสียงสับนกเท่านั้นดินปืนไม่ทำงานกระสุนไม่เกิดการระเบิดมันหยุดชะงักแล้วก็แงนมองคนเหล่านั้นเพียงชั่วครู่ก็เดินจากไปโดยที่ไม่สนใจเลยว่าจะมีพวกมนุษย์ดักทำร้ายมันอยู่เมื่อมันไปจนลับตาแล้วทั้งหมดจึงลนลานเอ่ยขึ้น พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าปืนสับไม่แตกเพราะว่าหมูตัวนั้นมันไม่ธรรมดาแน่ ข้าเห็นแล้วมันมีช้องหมูเขี้ยวมันก็น่าจะเป็นเขี้ยวตันด้วย ถึงว่านะสิแล้วเราจะเอายังไงกันดีในเมื่อยิงมันไม่ออกอย่างนี้ขืนลงไปข้างล่างก็อันตรายเปล่าๆชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้น ข้าว่าพรุ่งนี้อย่างไรเราก็ต้องลงไปตามพรานที่หมู่บ้านดงผักเสียนแล้วละ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าพรานทับทิมจะอยู่หรือเปล่าถ้าไม่อยู่ก็คงต้องรอ ช่วงนี้พวกเอ็งก็ชะลอการเข้าป่ากันก่อนจนกว่าจะจัดการมันได้ ทุกคนจะกลับบ้านก็ไม่กล้ากลับเกรงว่าจะได้รับอันตรายส่วนเจ้าหมูโทนใหญ่นั้นมันเดินเหยียบย่ำซากพืชที่มันกินไว้ไปยังไร่ของลุงเทิงแกนอนเฝ้าไร่อยู่เพียงลำพังปกติแกก็จะพักอยู่ในไร่อยู่แล้วไม่ได้ออกมารับรู้ถึงข่าวสารความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเจ้าหมูป่าตัวนั้นณกระท่อมท้ายไร่ของแกถึงจะเป็นกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กมีแค่ฝาไม้ขัดแตะสามด้านด้านหน้าเปิดโล่งมีเพียงผ้ายางไว้ปิดบังสายตาเท่านั้นขณะที่แกเดินตรวจตราภายในไร่ของแกอยู่นั้นเพราะมีหนูชอบมากัดกินต้นข้าวโพดอ่อนของแกในเวลากลางคืนในมือของแกมีเพียงแค่หนังสติ๊กอันเดียวกับย่ามใส่ลูกหนังสติ๊กที่ปั้นด้วยดินเหนียวแต่แล้วก็ต้องใจหายวาบเมื่อแสงไฟส่องปะทะกับดวงตาสีแดงคู่นั้นในระยะแทบจะเรียกได้ว่าประชิดจะหนีก็หนีไม่ทันเจ้าหมูใหญ่ตรงเข้าชนพร้อมกับใช้เขี้ยวแหลมใหญ่คมของมันตวัดเสยเข้าที่ท้องเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดหน้าท้องถูกเปิดไส้และเลือดไหลทะลักออกมาแต่แล้วสิ่งที่วิปริตผิดไปจากธรรมชาติก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหมูโทนตัวนั้นมันกลับสาวไส้ของตาเทิงออกมากินไม่เพียงแต่กินไส้เท่านั้นเครื่องในทั้งพวงที่อยู่ด้านในก็ถูกลากออกมากินจนหมดก่อนที่มันจะเดินผ่านหน้าคนทั้งเจ็ดไปมันหยุดยืนแล้วก็แหงนหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้ก่อนที่จะเดินเข้าไปในป่าอย่างใจเย็นทั้งเจ็ดรับรู้ถึงกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นของเสียตกค้างที่อยู่ในลำไส้ของตาเทิงต่างก็รู้สึกฉงนคิดว่ามันคงจะไปกินของเสียมาเมื่อมันไปจนลับตาแล้วทั้งเจ็ดก็ยังไม่กล้าที่จะลงมาจำต้องนั่งหลับนกกันจนถึงสว่างเมื่อสว่างแล้วจึงได้เดินตามรอยมันไปเพื่อไปสำรวจความเสียหายก่อนที่จะกลับเข้าหมู่บ้านจนกระทั่งไปถึงกระท่อมของตาเทิงแต่สิ่งที่ทำเอาทุกคนถึงกับกายหนาวสะท้านเพราะว่าร่างของตาเทิงที่นอนจมกองเลือดอยู่นั้นหน้าท้องของแกเวอะหวะชิ้นส่วนของลำไส้และเครื่องในกระจัดกระจายเต็มพื้นบริเวณนั้นมีรอยเหยียบย่ำไว้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพ่อเฒ่าทำไมหมูป่าถึงกินมนุษย์มันเกิดวิปริตผิดอาเพศอะไรขึ้นตั้งแต่ข้าเกิดมาจนอายุเข้าเลขสี่แล้วก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีหมูที่ไหนกินคน ก็นั่นน่ะสิอย่าว่าแต่เอ็งอายุสี่สิบเลยข้าอายุก็เข้าจะหกสิบอยู่แล้วข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เอาละไปพวกเอ็งช่วยกันหามตาเทิงไปให้ป้าทองหน่อยเดี๋ยวค่อยปรึกษาหารือกันอีกที จะดีหรือผู้ใหญ่เขาบอกว่าผีตายโหงไม่ให้นำเข้าหมู่บ้านหรือว่าจะเผาแกที่กระท่อมนี้ดี หามแกขึ้นไปบนแคร่ตรงนั้นก่อนเถอะและไปบอกให้ป้าทองและชาวบ้านออกมาทำฌาปนกิจที่นี่เออข้าก็ลืมไปมันไม่ได้ตายธรรมดา ว่าแล้วชาวบ้านที่มาด้วยกันก็หามแกยกขึ้นวางอยู่บนแคร่ที่อยู่ข้างตัวกระท่อมบางคนก็ขึ้นไปบนกระท่อมเอาผ้าห่มของแกมาคลุมร่างไว้ก่อนที่จะพากันเดินทางเข้าหมู่บ้านด้วยความรีบเร่ง ป้าทองป้าทองอยู่ไหนเกิดเรื่องใหญ่แล้ว อยู่อยู่ข้าอยู่ในครัวหลังบ้านนี้มีอะไรกันหรือพ่อเฒ่าบุญตา เกิดเรื่องใหญ่แล้วป้าทองทำใจดีๆไว้นะลุงเทิงแกตายแล้ว หาว่าไงนะตาเฒ่าเทิงเป็นอะไรตายหรืออย่าล้อข้าเล่นแบบนี้นะ เอ่ยถามพร้อมกับร่างกายที่ทรุดฮวบลงกับพื้นกรีดร้องและน้ำตาไหลพราก ข้าก็พูดยากเหลือเกินเพราะว่าตาทองตายไม่ปกติไม่สามารถเอาศพเข้ามาในหมู่บ้านได้ หมายความว่ายังไงหรือพ่อเฒ่ามีใครไปทำร้ายตาทองอย่างนั้นหรือ หมูแต่มันไม่ใช่หมูธรรมดามันเป็นหมูป่าโทนตัวใหญ่ที่เราประชุมจะจัดการมันเมื่อวานนั่นแหละเมื่อคืนมันเดินผ่านหน้าพวกข้าไป พวกข้ายิงมันแต่ปืนกับสับไม่แตกมันจึงเดินเข้าไปหากินคงจะไปเจอตาเถิงเข้ามันก็เลยกัดแต่ที่มันผิดปกติก็ตรงที่ว่ามันลากเอาเครื่องในของตาเถิงออกมากิน หาหมูน่ะหรือผู้ใหญ่ไม่ใช่มั้งหมูที่ไหนจะกินคนเสือหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เสือพวกข้าเอาหัวเป็นประกัน ใช่ข้าก็ด้วยรอยตีนหมูเหยียบย่ำเต็มไปหมด โอ้อย่างนั้นหรอกหรือทำไมทำไมถึงไม่หลอกข้าทำไมถึงทิ้งข้าไปอย่างนี้เอ็งผิดสัญญา ว่าแล้วแกร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าสงสาร อ้าวยายทองทำใจดีๆไว้นะเดี๋ยวข้าจะจัดการเองก่อนไปพวกข้าจะมารับป้าทองป้าทองทำใจดีๆไว้ก่อนเดี๋ยวพวกข้าจะตีเกราะเคาะไม้เรียกประชุมกันอีกทีหนึ่ง จ้าพ่อเฒ่าขอบใจมากนะ พ่อเฒ่าบุญตาส่งชาวบ้านสองคนออกไปหาพรานทับทิมที่อยู่ไกลออกไปราวสามสี่กิโลส่วนที่เหลือก็ไปรับป้าทองไปจัดการเรื่องศพของตาเทิงส่วนเจ้าหน่วยกับเจ้าไม้มันได้รีบรุดออกจากหมู่บ้านไปกว่าจะไปถึงหมู่บ้านห้วยดินดำก็เย็นยำจนตะวันลับยอดไม้ไปแล้วเสียงอีเขียวมันเห่ากระโชกอยู่ที่ใต้ถุนเรือนก่อนที่จะมีเสียงร้องเรียกตามมา พรานทับทิม พรานทับทิม อยู่ไหม ช่วยด้วย ช่วยพวกข้าด้วยเถอะ พวกข้ามีเรื่องทุกข์ร้อน จะมาขอความช่วยเหลือ อยู่ ข้าอยู่ พวกเอ็งเป็นใครมาจากไหน ขึ้นมาบนเรือนก่อนสิ ทับทิม พรานสาววัยยี่สิบสี่ เดินออกมาอยู่ตรงชานหน้าบ้าน พร้อมกับร้องเรียกอาคันตุกะหนุ่มที่เข้ามาร้องเรียกให้ขึ้นมาบนเรือน ทั้งสองรีบขึ้นไปนั่งลงบนเรือนชานเรียบร้อย ทับทิมจึงส่งขันน้ำให้เจ้าหน่วยและเจ้าไม้ นี่น้ำท่า พวกเองกินให้เรียบร้อย และหายเหนื่อยก่อน แล้วว่าธุระของพวกเองมา เสร็จแล้ว เดี๋ยวข้าจะจัดข้าวจัดปลาให้กิน ที่หมู่บ้านของข้า มีหมูออกไปกินพืชไร่ของชาวบ้าน และมันได้สังหารคนไปแล้วหนึ่งคน แต่ที่ผิดปกติก็คือหมูโทนตัวนี้ มันกินไส้และเครื่องในของคนที่มันสังหารไป เอ็งสองคนว่าอะไรนะ หมูกินเครื่องในคนอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วพราน มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย โชคยังดีหน่อยที่หมู่บ้านของเราไม่ไกลกันมาก ขอพรานไปช่วยพวกเราที่หมู่บ้านด้วยเถอะ ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะไปเอาสำรับกับข้าว มาให้เองสองคนกินก่อน แล้วข้าจะไปเตรียมตัว แล้วจะออกเดินทางกันในทันที หลังจากที่ยกสำรับกับข้าวมาให้ไอ้หน่วยกับไอ้ไม้แล้ว ทับทิมจึงเข้าไปเตรียมข้าวของ เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย และเตรียมอาวุธ อาวุธที่ใช้ก็คือปืนลูกซองหักลำ กระสุนลูกสีแดงส้มที่เขียนไว้ด้วยอักขระจำนวนหนึ่ง และกระสุนสีส้มดำอีกจำนวนหนึ่งที่เป็นกระสุนธรรมดา เมื่อจัดการธุระเรียบร้อยแล้วออกมา ทั้งสองคนก็อิ่มพอดี นางหนู เอ็งระวังตัวด้วยนะลูก จ้าแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าจะรีบไปช่วยชาวบ้าน และจะรีบกลับมานะจ๊ะ ถ้ามีใครมาเรียก แม่อย่าเปิดประตูนะ เออ แม่รู้แล้วละ เอ็งไม่ต้องเป็นห่วงหรอก รีบไปเถอะลูก ว่าแล้ว ทั้งสามก็ลงจากเรือนไป เมื่อมาถึงบ้านพ่อเฒ่า ก็มืดค่ำพอดี พ่อเฒ่า ข้ามาแล้ว ไป รีบนำข้าไปยังที่ที่พ่อเฒ่าเจอมันเถอะ เร็วเข้า ทั้งสี่คน รวมถึงพ่อเฒ่า ได้พาทับทิมเดินทางไปยังจุดที่เจ้าหมูสมิงตัวนั้น เดินออกมาจากป่า ด้วยความระมัดระวัง เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ส่วนไหนของไร่ แต่มันคงใช้เส้นทางเดิม ทั้งสี่เดินอย่างระแวดระวัง ไฟฉายส่องไปทั่ว หูก็สดับฟังความผิดปกติ กลิ่นมันแปลกมากเลยนะพราน มันมีกลิ่นสาบเหมือนกลิ่นเสือ จริงหรือพ่อเฒ่า ชลอยว่ามันจะเป็นหมูสมิงซะแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น ขณะที่คุยกันอยู่นั้น เสียงสวบสาบด้านข้างก็ดังขึ้น พร้อมกับร่างดำทะมึนที่มีดวงตาสีแดงเพลิง วิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ทั้งสามวิ่งแตกไปคนละทิศละทาง คงมีแต่พรานสาวที่วาดปากกระบอกปืนไปยังต้นเสียงนั้น และเธอก็ลั่นกระสุนออกไปทันที เสียงร้องของมันพร้อมกับการกระเด็นไปของเจ้าหมูใหญ่ พรานสาวสลัดปลอกกระสุนออกและใส่กระสุนนัดใหม่ลงไปเป็นจังหวะที่เจ้าหมูโทนลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีหายไปยังทางที่มันมาส่วนพ่อเฒ่าบุญตากับสองหนุ่มลั่นกระสุนออกไปแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะปืนสับไม่แตกเหมือนเดิม เอาละพ่อเฒ่ากับเองสองคนกลับเข้าหมู่บ้านได้เลยปิดประตูลงกลอนให้ดีข้าจะตามมันไปเอง แต่ว่าตาหมูโทนตัวนี้กลางค่ำกลางคืนมันอันตรายนะพราน ไม่ต้องห่วงข้าเอาตัวรอดได้ไปเถอะ เออเออข้าขอบใจมากนะ พรานทับทิมพรานสาวตามรอยนี้ไปเห็นรอยเลือดหยดไปเป็นทางรอยเลือดนั้นวิ่งเข้าไปในป่าลึกหยดลงตามต้นหญ้าและพื้นดินพร้อมกับรอยที่เหยียบย่ำของมันเธอกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปด้วยความระแวดระวังแต่แล้วสิ่งที่ทำให้พรานสาวต้องหยุดยืนอยู่กับที่นั่นก็คือกลิ่นที่โชยกระทบมามันฉุนรุนแรงเธอค่อยๆหันหลังไปมองก็ต้องใจหายวาบเพราะด้านหลังของเธอมีเสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดใหญ่กำลังเยื้องย่างมาอย่างไม่เร่งรีบดูเชิงด้านหน้าของเธอก็ปรากฏเจ้าหมูโทนตัวใหญ่ดวงตาแดงฉานสถานในความมืดมันยืนจังก้าจ้องมองมาโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของพวกมันคือเธอหรือว่าทั้งสองจ้องกันเองขณะที่คิดสายตาก็มองหาทางหนีทีไล่ไปด้วยเบื้องหน้ามีขาคบไม้คงพอให้โหนตัวขึ้นไปยังขาคบใหญ่ได้แต่คงต้องใช้วิชาลิงลมช่วยเพื่อความพลิ้วไหว ในช่วงวินาทีวัดใจทั้งสองกำลังวิ่งตะบึงเข้ามาเจ้าหมูสมิงใกล้จะถึงตัวเธออยู่แล้วเจ้าเสือใหญ่ก็ดีดตัวกระโจนผึ่งขึ้นมาพรานสาวที่มองหาช่องทางรอดอยู่ก่อนแล้วจึงกระโจนไปทางด้านหน้าและเหนี่ยวกิ่งไม้ไว้ได้ทันก่อนที่จะโหนตัวขึ้นไปได้อย่างเฉียดฉิวเมื่อขึ้นไปอยู่บนคาคบที่สูงพอและมันคงแข็งแรงเธอก็วาดปากกระบอกปืนลงไปกำลังชั่งใจว่าจะเอายังไงดีจะจัดการตัวไหนก่อนแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเธอนั้นก็คือเสือใหญ่กับหมูโทนกำลังต่อสู้กันอยู่เบื้องล่างด้วยความที่เจ้าหมูบาดเจ็บตรงขาหน้าทำให้มันวิ่งได้ไม่เร็วนักแต่ชั้นเชิงการต่อสู้ของมันก็ไม่เป็นรองเจ้าเสือใหญ่เลยราวกับการนั่งอยู่ในซาฟารีแต่แล้วมันทั้งสองก็วิ่งไล่กันไปทับทิมจึงตัดสินใจส่งกระสุนไปที่เจ้าเสือใหญ่กระสุนเจาะเข้าที่กกหูของมันร่างนั้นล้มลงสำลักเลือดอยู่แต่เจ้าหมูใหญ่นั้นกลับวิ่งหนีหายไปกับความมืดเธอคิดว่าการตามไปในเวลาค่ำมืดอย่างนี้คงไม่เป็นผลดีเท่าไหร่จึงตัดสินใจยึดเอาต้นมะม่วงป่าเป็นที่มั่นเพราะมันสูงและแข็งแรงพอใบก็ดกหนา สามารถเป็นบังไพรได้เป็นอย่างดีตั้งแต่เธอวิ่งเข้าป่ามาก็ไม่มีเสียงสัญญาณไพรเลยทุกอย่างเงียบสงบแม้กระทั่งตอนนี้เสียงปืนของเธอเองก็ทำป่าแตกพรานสาวเองก็ไม่ประมาทขณะที่กำลังนั่งสับประงกเสียงการเดินก็ดังขึ้นเธอสดับฟังเสียงนั้นมันมาจากทางหมู่บ้านตามทางที่เธอมาเมื่อฟังดูแล้วเป็นเสียงของสัตว์สองเท้าที่กำลังเดินมาแต่ทว่าดูน้ำหนักมันมากเหลือเกินหรือว่ามันอาจจะเป็นหมีควายพรานสาวเพ่งสายตามองออกไปในความมืดมิดจนแทบจะมองไม่เห็นสิ่งใดเลยแต่แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดอยู่ข้างล่างใต้ต้นมะม่วงป่าที่เธอซ่อนตัวอยู่เมื่อมาถึงก็ได้ส่งเสียงเรียก ทับทิมทับทิมข้าขอขึ้นไปอยู่ด้วยคนเถอะ นั่นเสียงใครหรือ ข้าเองพ่อเฒ่าบุญ พ่อเฒ่าบุญตา ใช่ พ่อเฒ่าจริงหรือเปล่าถ้าใช่พ่อเฒ่าจริงก็จุดไม้ขีดไฟให้ข้าดูหน่อยสิ ว่าพลางก็ฉายไฟไปยังร่างนั้นร่างชายชราถ้าดูเผินๆก็ไม่ผิดแผกอะไรไปจากพ่อเฒ่าที่เห็นเมื่อตอนหัวค่ำนี้แต่ว่าสายตาที่มองกระทบมาส่งประกายสีแดงขึ้นมาแวบหนึ่งก่อนที่จะเป็นปกติเธอวาดปากระบอกปืนขึ้นในขณะที่มันกำลังทำท่าจะก้มลงเก็บกลับไม้ขีดไฟ ทับทิมปล่อยกระสุนออกไปอย่างไม่ทันให้มันได้ตั้งตัวเสียงร้องของหมูก็ดังขึ้นพร้อมกับการดิ้นตีแปลงเธอสลัดปลอกกระสุนเก่าออกใส่กระสุนอาคมนัดใหม่เข้าไปครั้งนี้มันพยายามที่จะลุกแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เธอจึงมีเวลาพอที่จะบริกรรมคาถากำกับอีกคาบแล้วก็เป่าลงไปนิ้วที่อยู่ในกรงไกลอยู่แล้วเตรียมพร้อมในการยิงพานท้ายปืนแนบเข้ากับซอกไหล่สายตาเล็งมองผ่านศูนย์แล้วกระดิกนิ้วเบาๆอย่างนุ่มนวลกระสุนนัดนี้เจาะเข้าที่ใต้คางของมันจนเกือบจะถึงหลอดลมทะลุออกกึ่งกลางกระหม่อมหมูตัวนั้นสิ้นฤทธิ์ในทันที จนกระทั่งฟ้าสางทับทิมจึงได้ปีนลงมาจากบนต้นมะม่วงป่าเมื่อมาพิจารณาดูก็พบว่าเจ้าหมูโทนตัวนั้นปรากฏว่ามีช่องหมูก้อนขนาดใหญ่อยู่ที่หัวคิ้วและเขี้ยวของมันเท่าที่เธอพิจารณาดูมันก็เป็นเขี้ยวตันแน่ดังนั้นเธอจึงได้ถอนเขี้ยวมันออกมาก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อแจ้งข่าวดีให้กับพ่อเฒ่าบุญตาและชาวบ้าน พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าข้าจัดการเจ้าหมูสมิงนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็พ่วงด้วยเสืออีกตัวหนึ่งแล้วนี่เขี้ยวหมูสมิงข้าขอมอบให้พ่อเฒ่าส่วนข้าขอเก็บไว้อันหนึ่งพร้อมกับช้องหมู หวังว่าพ่อเฒ่าคงจะไม่ว่าอะไรและว่าข้าโลภเกินไปนะ ไม่ไม่พวกเราไม่ว่าหรอกต้องขอบคุณพรานทับทิมด้วยซ้ำที่มาช่วยเหลือหมู่บ้านเรา ถ้าอย่างนั้นก็พาชาวบ้านไปชำแหละหมูตัวนั้นไปแบ่งกันกินเถอะ ส่วนข้าจะขอตัวกลับก่อน แล้วพรานไม่รอเอาเนื้อหมูกลับไปด้วยหรือ ไม่ล่ะ ข้าเป็นห่วงแม่ จะรีบกลับไปก่อน ว่าแต่หมูตัวนั้นมันอยู่ที่ไหนล่ะพราน อยู่ที่ต้นมะม่วงป่าคู่นั้นแหละ อ๋อ ข้ารู้ ข้ารู้พ่อเฒ่า ทุกคนตามข้ามา ข้าจะพาไปเอง ไอ้หน่วยว่า ก่อนที่จะพาชาวบ้านไป พร้อมกับกระสอบ เดินทางเข้าป่าไปชำแหละหมู และถลกหนังเสือกลับมา ส่วนทับทิมนั้นก็เดินทางกลับบ้าน มาถึงบ้านก็เย็นพอดี แม่ แม่จ๋า ข้ากลับมาแล้ว แม่อยู่ไหน เออ แม่อยู่นี่แหละลูก ในที่สุดก็กลับมาด้วยความปลอดภัยสักที แม่ก็สบายใจ หญิงสาวโผล่เข้ากอดมารดาด้วยความรัก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ